เฮ้ยดำเว้ย
ไปสเปนก่อนแบบนี้แหละ เฮ้ยลูมินิเก้มาแล้วผมช่วยแล้ว สวัสดีครับทุกคนครับก็ผ่านมาแล้วพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ 4 วันนะครับสำหรับ Treasure Link นะครับผมหรือว่ากระดานสมบัติลิงก์สมบัตินะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับบางคนเนี่ยก็ได้ epic ฟรีมา 2 ตัว 3 ตัวนะครับผมเห็นแบบในคอมเมนต์ในแชทที่ส่งมาให้ดูกันนะครับผมดวงดีเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมบางคนก็ได้จนครบแล้วแบบว่ากระดานที่ 3 ที่ 4 นี่คือรอหาพวกกระดาน booster กันแล้วนะครับผมชมพูไม่เอากันแล้วนะ <laughs> แต่ตัดภาพมาที่ผมนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะลุ้นนะคลิปนี้ 4 กระดานชมพูนะครับผมแต่สัปดาห์นี้เราจะเปิดได้แค่2นะครับดูซิว่าจะแตกหรือเปล่านะฮะจะได้ 2 ตัว 3 ตัวเหมือนกับเขาหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับมี ID เดียวด้วยนะที่ผมเปิดได้เป็นกระดานชมพูกระดานแรกติดตัวแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นชมพูล้วนสำหรับผมนะถ้าถามผมนะครับผมชอบวัดดวงฮะผมชอบเก็บตำนานนะครับถึงแม้ว่าบางตัวอาจจะมีแล้วนะครับแต่บางตัวก็ยังมีไม่ครบไงที่อยู่ในแพ็คนี้นะครับผมถ้าเป็นกระดานชมพูล้วนแบบนี้นะครับเราจะสุ่มได้สัปดาห์นี้เนี่ย34 จุ่มนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครกระดานแรกเป็นกระดานเกลือนะครับผมเราจะสุ่มได้ 25 จุ่มนะครับ ID นี้จะเป็น ID ที่มีสุ่มเยอะที่สุดสำหรับผมเองนะครับผมเดี๋ยวดูว่า 34 จุ่มเนี่ยจะได้กับเขาหรือเปล่านะครับขออนุญาตนะครับผม100 สอยดาวดึงกาก้าแป๊บหนึ่งฮะเพิ่งลงคลิปรีวิวกาก้าไปนะครับไปดูรับชมกันได้ในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับริคาโดกาก้าอังเดรเชฟเชนโกคิเดเดบเป้รีวิวครบแล้ว3ตัวนะครับผมไป100 สอยดาวดึงก่อนเลยครับกับ เขาเรียกว่าล้างเกลือเนี่ย <laughs> พอเปิดไม่ได้ก็บอกว่าล้างเกลือโอเคไปครับเป้าหมายหลักของเรานะครับอยู่ในแพ็คนี้นะฮะเปิดไปแล้ว1ทีนะครับ249นะครับเปิดไปแล้วทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเหลืออีก34จุ่มนะครับ33จุ่มนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะครับขออนุญาตสลับกันระหว่างเปิด1กับเปิด10นะครับเปิด1เปิด10สลับกันไปนะครับ จุ่มแรกเกลือ เดี๋ยวดูระบบทีเผลอนะฮะระบบทีเผลอแล้วเปิด10เลยนะครับจุ่ม2เกลือ ใช่ไหมโอเคเกลือฮะ จุ่ม3เดี๋ยวให้เกมมันเผลอก่อนแล้วกด10นะครับ <laughs> จุ่ม3เกลือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้เกมเผลอก่อนให้เกมเผลอก่อนนะครับแล้วกด10นะครับจุ่ม4ฮึบ ยังเกลืออยู่ มันยังไม่เผลอมันยังไม่เผลอว่ะเอาไหมไปต่อครับขอหน่อยฮึบ เฮ้ย เฮ้ยมาเทอุสด้วย ว้าวว้าวว้าว สวย ไม่ต้องจุ่ม10ครับจุ่ม1เลยโอ้โหแล้วตัวดีซะด้วยดิ มาเทอุสเนี่ยตอนที่ออกมาให้เปิดตามล่ากันนี่หลายคนหมดไปหลายร้อยทองนะหมดไปหลายทองนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้มาให้เปิดแบบสุ่มฟรีได้สวยงาม1ทีแล้วละว่าแล้วโอกาสสูงสุดด้วยนะครับผม ID นี้เนี่ยที่จะได้เพิ่มและได้เยอะกว่าเดิมนะครับอ่ะเกมมันเพอแล้วครับเกมมันเพอแล้วครับจุ่ม10ครับมาเพิ่มหน่อยครับสู้ตายสู้ตายสู้ตาย เฮ้ยบาร์เซโลนา เบอร์7 standard โถ่ 1จุ่มได้10จุ่มไม่ได้ <laughs> มันไม่เผลอว่าเราไปคิดว่ามันเผลอไม่เผลอว่า1จุ่มได้10จุ่มไม่ได้ครับอ่ะไปต่อครับ1จุ่มมาเพิ่มหน่อย RB ถ้าถามว่าอยากได้ใครมากที่สุดในแพ็คนี้นะครับมาติอุสเนี่ยได้ไปแล้วนะครับตัวต่อมาก็คือคิเอลินี่นะครับแล้วก็ ID นี้อาจจะไม่ได้ทำแมนยูนะครับก็เบอร์เบอร์ท็อปไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับขอคิเอลินี่ครับโดนาโดนี่นะครับผมแล้วก็ ใครก็ได้อะขอให้ได้เพิ่มเป้าหมายสัก3ตัวอะ ขอให้ได้สัก3ตัวได้ป่ะไอดีนี้โอกาสมากที่สุดโอ้โหเห็น CB ยูเวนตุสนึกว่าจะเปลี่ยนสี ถ้าไอดีนี้ไม่ได้ไอดีอื่นก็คงได้น้อยเลยล่ะโอกาสน้อยกว่าไงฮึบ ได้ไป1ตัวนะครับได้ไป1ตัวนะฮะเหลืออีก15เปิดนะครับเหลืออีก15เปิดนะครับ CF ไฮไลท์ อีก15เปิดนะครับอีก15เปิดนะครับผมไปเลย10เปิดครับที่เผลอฮึบฮึบ CB โอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริง อะไรวะเปิด10ไม่แตกเฮ้ย เหลือ4เปิดครับอะไปทีละ1ครับ ฮึบ โอ้ อย่าบอกนะว่า34เปิดได้แค่1 34เปิดได้แค่1เหรอสมควรดีใจไหมเนี่ยดีกว่าไม่ได้เว้ยคนไม่ได้เยอะแยะ <laughs> คิดบวกเข้าไว้ครับผมคนไม่ได้เยอะแยะไปต่อCB เปลี่ยนสีหน่อยดีโอ้โหอะไรวะ จุ่มสุดท้ายของไอดีนี้ครับไป ฮึบ เรียบร้อยเลย34เปิดครับผมได้โลธามัตเทอุสนะครับมา1ตัวนะสำหรับ ID นี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปทยอยเข้าสู่ ID ไก่ทั้ง3ของผมนะครับไก่เนมาไก่เมสซี่ไก่โรนัลโดครับถึงเวลาของพวกนายแล้วไปลุยกันครับ เอา ID ไก่เนมาก่อนเลยนะครับผมนี่ผมเปิดโอลิเวอร์คานได้แบบสุ่มนะแบบยังไม่ได้เลือกนะครับผมยังไม่ได้เลือกสัก ID นึงเลยนะที่ Epic เป็น Epic เลือกแบบ Festive Season น่ะยังไม่ได้เลือกเลยนะครับกะว่าจะเปิดแบบให้เล่นครบ100แมตช์ก่อนนะครับผมแล้วค่อยเลือกอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอครับผม ถ้าเป็น ID นี้นะครับก็กระดานแรกเนี่ยจะเป็นกระดานเกลือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเปิดได้แค่25เปิดนะครับ จะดูว่า25เปิดนี้นะครับจะได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับยังไม่ได้เปิดเลยนะ ยังไม่ได้เปิดเลยสักตัวหนึ่งนะครับ เพลินดีว่ะ ให้มีตลอดแบบนี้ก็เพลินนะกิจกรรมแบบนี้นะครับให้มีทั้งปียังไหวอ่ะโคตรชอบนะครับอ่ะ มี100เดี๋ยวนี้เก็บทองไม่อยู่แล้วว่ะไอดี challenge เก็บทองไม่อยู่แล้วว่ะขอ100สอยดาวดึงหน่อยดิโอ้ยห้ามใจไม่อยู่ที่จะกดจริงๆว่ะผมห้ามใจไม่อยู่จริงๆว่ะทุกคนเอ๋ยเกลืออีกแล้ว ห้ามใจไม่อยู่จริงอ่ะแบบอยากฟุกอ่ะ อยากมีชื่อสิอยากมีชื่อกับการที่แบบว่า100ทองอะไรเงี้ยนะ อ่ะเอา Showtime ไทย Showtime ไทยเผื่อฟุกนั่นไง ล้างเกลือไปแล้วครับหมดกันอ่ะต่อไปครับอันนี้เนี่ยเปิดไป20เปิดนะครับได้ไปโอลิเวอร์คานนะ1ตัวนะครับผมเนาะยังไม่ได้เลือกนะครับผมเอาไว้ก่อนแล้วกันอันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไม่หมดเวลาหมดวันไหนวะอีก3วันพฤหัสนี้นี่หว่า <laughs> อีก3วันนี่หว่าเฮ้ยอีก3วันนี่หว่าไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนมาดูนี้ก่อนครับ250ตัวครับผมยังไม่ได้เปิดนะครับมี25เปิดฮะจุ่มแรกขอ10เลยแล้วกันนะจุ่มแรกขอ10เลยแล้วกันครับผมให้ไม่รู้แล้วรู้รอดกันไปครับไป ขอ10เลยฮึบฮึบเฮ้ยมาว่า2ตัวด้วย2ตัวด้วยบอกก่อน ยืน8คนออก9คน มาเทอุสอีกแล้วโอ้โหดีใจเลยมาสุดยอด ชอบเลย เฮ้ย โอ้ยที่อื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ไอดีนี้ได้นี่คือแบบโอ้โห สวยสดงดงามครับ ว้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งขอใส่ทีมนิดนึงโอ้โห ชอบ โอ้อยากได้มาเทอุสพอดีเลยนะครับโอ้โหแต่ว่าก็เสียดายไปเอ็มบัปเป้ร่างนี้นะเอ็มบัปเป้ร่างนี้เป็นร่างโฮแล้วผมชอบมากเลยการ์ดเขียวใส่แทนตัวไหนดีวะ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 เอ็มบัปเป้ไม่อยากออกเลยอะกองหน้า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 กองกลางปีกเอาตัวนี้กัน มาอัพไปเลยครับผมรู้สึกว่าจะรีวิวไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้นะเป็นการ์ดเก่านะครับใส่ booster นิดนึง สุ่มไปก่อน ฟรีคิกเหรอเพิ่มเรื่องของการยิง104ไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ยืนตรงไหนแล้วเนี่ยไม่มีที่ยืนไม่มีที่ยืนได้แผนแบบนี้นะครับโอ้โหพอสโก ลองดูปะลองดูนะครับ ไปต่อสิครับเรายังไม่พอใจในสิ่งที่มี <laughs> เราต้องการเพิ่มเราต้องการเพิ่มครับ10แรกแตกไปแล้วนะครับ10ต่อไปขอ10ดีกว่าเปิด10ดีกว่าเผื่อมา2นะครับเปิด10นะครับเปิด10ต่อครับขอต่อนะครับไปเลยเคลียร์ลินี่เคลียร์ลินี่ ฮึบไปมาต่อวะ โอ้โหบอยัน เฮ้ยเนมา นายมีเพื่อนอีกแล้ว เย้ นายมีเพื่อนเพิ่มอีกแล้วโอ้โหแตกดีจังเลยว่ากด10อะไรกันแน่วะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยชอบแบบนี้อย่างชอบเลย สวยสดสวยสดใส่ทีมอีกครับแบบนี้โอ้โหแต่รู้สึกว่าผมจะมี ID หนึ่งที่มีคิเอลินี่แล้วนะครับแต่ว่าจะได้ซ้ำหรือเปล่าวะใส่ไปใส่ไปแทนใครวะเนี่ยลงไม่ถูกแล้วตอนนี้ <laughs> ลงไม่ถูกแล้วเฮ้ยแต่ตัวนี้มันค่าพลังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผมไม่อยากเอาเอ็มบัปเป้ร่างนี้ออกเลยอะดาวิดก็ไม่อยากออกโอ้โหเอาแบ็คออกแล้วกันนะเอากองหลังออกแล้วกันนะเอากองหลังออกแล้วกัน เอาถึงเวลาปลดระวางโทนี่อดัมแล้วกันนะปลดระวางนะครับเพราะยังไง epic ก็ฟอร์ม B อยู่แล้วเนาะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับโอเค ใส่ไปก่อนนี่สวยสดสวยสด booster สุ่มไม่เอา booster สุ่มโอ้ booster สุ่มหมดว่ะเอาไว้ก่อนงั้นเอาไว้ก่อน <laughs> สวยสดงดงาม นี่ challenge สายฟรี 100% นะจ๊ะ3 ปีแล้วครับไม่ต้องสงสัยนะฮะยังเล่นอยู่ขนาดนี้เพราะว่าเปิดได้ตัวดีๆตลอดนะครับแบบนี้นะครับก็มีกำลังใจในการไปต่อฮะสำหรับ ID นี้นะครับอ่ะเหลืออีก5เปิดครับได้ไป2ตัวแล้วเนี่ยโอกาสเปิดแค่25ได้มากกว่าโอกาสเปิด34แล้วเนี่ยอีก5เปิดครับทีเดียวเลยดีกว่าทีเดียวเลยดีกว่าเผื่อฟุกได้อีกครับเผื่อฟุกได้อีกครับเปี้ยง GK เรียบร้อย <laughs> อันนี้คือไม่ได้โอ้ไม่เป็นไรครับ25เปิดได้2ตัวก็ภูมิใจแล้วนะฮะโอ้โหแล้วได้มาติอุสถ้าสมบูรณ์แบบคือได้คิเอเลนี่มาอีกตัวนึงสมบูรณ์แบบเลยนะครับผม ยังไม่จบครับไปที่ไอดีไก่เนมาครับเอ้ยเมสซี่ครับไป ต่อไปเข้าสู่ไอดีไก่เมสซี่นะครับผมไอดีไก่เมสซี่เนี่ยมีโบนุชชี่อยู่แล้วนะครับเห็นไหม มีโบนุชชี่อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าสมมุติว่าได้คิเอลินี่มาเนี่ยนะมันก็จะมายืนคู่กันเป็นแบบคลาสสิกเลยนะครับผมนะครับ ID นี้นะฮะก็เปิดกระดานแรกเป็นกระดานเกลือได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีแค่25เปิดนะครับเท่ากับเนมาเมื่อกี้เลยนะครับผมดูว่าจะได้2ตัวเหมือนกับเนมาหรือเปล่านะครับขอหน่อยนะจ๊ะเก็บทองไม่อยู่เหมือนกันครับ ID นี้นะฮะตอนนี้ติดนิสัยเดิมครับผมเก็บคือเก็บทองไม่อยู่มี100 200จุ่มมี100 200จุ่มนะครับผมตอนนี้เริ่มเก็บทองไม่อยู่แล้วนิสัยเดิมเริ่มออกลาย <laughs> ต้องหักห้ามใจนิดนึงนะฮะมีแพ็คใหม่ๆมาก็อยากได้เห็นคนอื่นเขาเปิดแบบ100ทองออก100ทองออกแล้วก็กดบ้างนะตอนนี้เก็บไม่อยู่เลยนะครับผมเสียดายมากนะครับมา25เปิดนะครับขอโบนุชชี่เอ้ยขอคิเอลินี่ครับผมมายืนคู่กับโบนุชชี่หน่อยนะครับแล้วก็มาเทอุสนะครับ2ตัวแรกนี่แหละอยากได้สุดๆเลยนะครับผมมาเสริมทัพหน่อยครับไปครับ10เลยแหละ10เลยแหละ10เลยแหละ โอ้โหเกลือ เกลือใช่ป่ะเกลือ เหลือ15เปิดครับเปิดทีละ1ก่อนเปิดทีละ1 5ครั้งครับเปิดทีละ1ก่อนแป๊บหนึ่งเปิดทีละ1ก่อนนะครับให้เกมมันเผลอเมื่อกี้เราก็เปิดทีละ1แล้วก็เปิดทีละ10ใช่ป่ะไม่เกี่ยวกันหรอกนะครับแต่อยากเปิดแบบนี้นะฮะไม่มีอะไรมากครับนะครับพูดไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดเลยเปิด10มาเลย RMF โอ้โห แม่เห็นเสื้อลายๆแล้วก็ลุ้นเคเอลินี่เคเอลินี่ ยูเวนตุส เปี้ยงเข้าไปโอ้โหไม่ได้ว่ะเหลือ3เปิดเท่านั้นเองครับ ไวมาก <laughs> ตอนเปิดนี่ไวมากเลยตอนเก็บอีเวนต์นี่กว่าจะเก็บครบ3เปิดก่อนต้องตัวเถอะโอ้โหเมสซี่ตอนเปิดแพ็ค big time เมสซี่แพ็คที่แล้วก็หมดทองนะ 2,000 กว่าทองนะไม่ได้เลยนะครับ3เปิดมา3เปิด เปี้ยง ไม่มา เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้สักตัว <laughs> ทำไมมันอาภัพจังมาไอดีเมสซี่ผมเนี่ยอาภัพจังเลยนี่อันนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นะเปิด20เปิดยังเปิดไม่ได้สักตัวเลยเมสซี่ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค Festive Season หรือว่าแพ็ค กระดานนะครับนี่เปิดอีก3จุ่มก็ไม่ได้อีกโอ้โหเนี่ยแต่ว่าเลือกได้แล้วนะแต่ยังไม่เลือกนะครับเก็บไว้เลือกแป๊บหนึ่ง มีไอดีไก่โรนัลโดเนี่ยนะครับที่เก็บทองอยู่ตอนนี้นะครับยังไม่ได้ใช้ทองนะครับถึงแม้ว่าโค้ชยังไม่ได้เปลี่ยนก็ตามนะครับผมแต่ก็ยังหนักแน่นอยู่นะครับหวังว่าฟุตบอลโลก 2026 นี้เนี่ยพี่โดจะมีการ์ด big time นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเก็บทองไว้ก่อนนะตอนนี้มีแค่แผ่นทองนะ <laughs> เก็บไปก่อนเพราะว่าเป็น challenge ของเรานะครับผมในจดหมายก็จะมีอีกนิดหน่อยนะครับนี่แล้วก็กระดานที่เปิดได้กระดานแรกนะครับก็จะเป็นกระดานเกลือนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ID ที่จะเปิดได้แค่25 เปิดนะครับ เพียงพอหรือเปล่านะอยากได้มาเทอุสเหมือนเดิมแหละนะมาเทอุสกับคิเอลินี่2ตัวเป็นตัวยืนนะครับคือมันสามารถใช้ได้ทุกทีมนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยอาจจะเป็นแบบสาย full team อย่างเบอร์บาตอฟนะครับอย่างโบยันอะไรอย่างงี้นะก็เป็นสาย full team ไปนะครับแต่ถ้าแบบไม่ได้เป็นสาย full team ก็คงต้องเป็นนี่แหละครับคิเอลินี่นะกับมัตเทอุสนะครับขอหน่อยนะครับขอหน่อยนะครับเปิดจากข้างนอกบ้างข้างนอกมีให้กดปะวะข้างนอกมีให้กดปะวะไม่ได้เลยต้องกดเข้าไปข้างใน25เปิดครับอ้าวเริ่มต้นที่ไทยลีกก่อนเผื่อฟุกเผื่อฟุกฮึบฮึบ ฮึบไม่มา ไม่มาว่ะมา25เปิดครับขอหน่อยนะครับคิเอลินี่มัตเทอุสครับ2ตัวเน้นๆ2ตัวเน้นๆนะครับมัตเทอุสครับคิเอลินี่ครับเปิด10ก่อนเลยเปิด10ก่อนเลยไปเลย มาหน่อยครับมาหน่อยครับมาหน่อยครับ โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย โอ้โหมีแต่เนย์มาร์นี่นะได้ดีกว่าเขาเลยเฮ้ยแต่ว่า ID นี้นะนี่ผมจะบอกว่า ID นี้นะครับผม Festive Season ได้ไป2ตัวนะจ๊ะ เนี่ยสลับกันนะ ID โรนัลโดดวงดีกับแพ็ค Festive Season นะครับได้ไป2ตัวได้สนติด้วยนะเดี๋ยวเลือกก็คงต้องเลือกโอลิเวอร์คาร์หรือไม่ก็ชาบี้อลองโซแต่ว่ายังเปิดได้หมดด้วยนะเดี๋ยวทำต่อไป100แมตช์แล้วก็ไปเปิดต่อแล้วค่อยแบบเลือกนะฮะเก็บเปิดให้ครบก่อนแล้วค่อยเลือกทีหลังนะครับผมเนาะอันนี้ดวงดีแพ็คนี้นะครับ Festive Season นะครับส่วน ID เนมาดวงดีแพ็คกระดานนะ แพ็ค Treasure Link นะครับไอแพ็ค Treasure Link แต่ว่า ID ไก่เนมาไอ ID ไก่เมสซี่นี่คือดวงไม่ดีเลยสักอันหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าโรนัลโดนะครับที่เหลืออยู่นะครับอีก15จุ่มนะครับจะออกหรือเปล่าอ่ะเปิดหนึ่งก่อนเปิดหนึ่งก่อนขอสักตัวหนึ่งเถอะขอสักตัวหนึ่งเถอะฮึบ อย่า blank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  เอานะครับอย่า blank เอานะขอสักตัวหนึ่งก็ได้ มาเตอุสก็ดีใจแล้วครับ แม่เคียรินี่ก็ดี ฮึบ ไม่มา ขอตัวหนึ่งขอเปิดล่องเปิดล่องขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง ฮึบ ฮึบ โอ้โหยังไม่มี ID ไหนที่ผมเปิดได้เปิด10แล้วเปิดออกมาเดินออกมา2ตัวเลยนะแพ็คเนี้ย หนึ่งสุดท้ายครับโอ้โหไม่มาว่ะ อ่ะ10เปิดครับทีเดียวเลยขอสักตัวหนึ่งมาเทอุสเคียรินี่ตัวใดตัวหนึ่งผมก็ดีใจแล้ว ขอก็ดีใจแล้วครับผมมา1 2 3มาขอสักตัวหนึ่งครับ ฮึบ โอ้โห มันยากเย็นจังวะ โอ้ยคนอื่นนี่ตุ้ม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  เดี๋ยวพฤหัสหน้านะครับผมก็จะเปิดปลดล็อกกระดานที่3และ4นะครับเราก็จะได้เปิดอีก34จุ่มสำหรับใครที่ต้องการกระดานชมพู2กระดานเลยนะครับผมไม่รู้ว่าที่เหลือเนี่ยจะได้กันยังไงหรือเปล่าผมว่ามันต้องมีคนที่แบบไม่ได้เลยอ่ะนะมีแน่นอนในโลกนี้นะครับมีเยอะด้วยนะครับผมเชื่อว่าแบบนั้นนะครับสำหรับคนที่แบบใช้กระดานชมพูหมดเลยแล้วไม่ได้เลยสักตัวนะฮะก็อาจจะต้องมีแน่นอนมีเยอะด้วยนะครับผมแต่คนที่ได้ครบ5ตัวในโลกนี้ผมว่าก็ต้องมีบ้างแหละนะแต่จะมีกี่คนกันนะครับแล้วคุณล่ะเปิดกันได้กี่ตัวแล้วเพียงพอใจกับกระดานปัจจุบันแล้วหรือยังนะครับกระดานที่3ที่4คุณเปลี่ยนเป็นกระดานทองเป็น booster เป็นตำแหน่งเป็น item อื่นไปกันแล้วหรือเปล่านะครับบางคนก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่าได้ตัวที่ต้องการแล้วนะครับและบางคนก็มีตัวเก่าที่อยู่ใน ID อยู่แล้วมันได้ไม่ได้ตัวซ้ำไปนะครับประมาณนั้นฮะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับครับใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ